รวม 9 จังหวัดรวยกันแบบสุดๆ เทียบ 9 จังหวัด GDP มากที่สุดในประเทศมีจังหวัดไหนบ้างไปดูกัน สวัสดีครับ วันนี้จะพาเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับมาดูจังหวัดที่มี GDP มากที่สุดในประเทศไทยเรานะครับ วันนี้จะพามาดูหลายอันดับสักนิดหนึ่งนะครับ พามาเริ่มต้นดูที่สงขลาสงขลานะฮะมี GDP อยู่ที่ 3.15 แสนล้านบาทนะครับโอ้โหถือว่า GDP เนี่ยสูงแบบสูงมากๆเลยนะฮะสงขลาเนี่ยถือว่าเป็นจังหวัดนะครับที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญนะครับแล้วก็เป็นจุดศูนย์กลางของการค้าการขายในภาคใต้เลยนะฮะณปัจจุบันนะฮะปี 67เนี่ยเยอะจริงๆเดี๋ยวเราต่อดูตัวเลขของปี 67 แล้วกันนะครับว่าจะเพิ่มขึ้นสักขนาดไหนทีนี้มาถึงขอนแก่น ขอนแก่นนี่ร่ำรวยมากๆเลยนะครับ GDP อยู่ที่ 3.23 แสนล้านนะฮะโอ้โหตัวเลขนี่เยอะจริงๆถ้าพูดถึงขอนแก่นนะครับต้องบอกว่านี่คือศูนย์กลางของภาคอีสานของแท้เลยนะฮะเป็นจุดศูนย์รวมของหลายๆอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการศึกษานะครับและรวมไปจนถึงธุรกิจห้างร้านการค้าขายต่างๆคึกคักมากๆเลยสำหรับขอนแก่นนะครับทีนี้มาดูที่อันดับถัดมาก็คือระยอง ระยองมี GDP อยู่ที่ 3.39 แสนล้านบาทนะฮะโอ้โหเยอะจริงๆเลยนะครับสำหรับระยองนะครับในการจัดอันดับนะครับคนรวยที่มีเยอะที่สุดนะฮะแน่นอนจะต้องมีระยองเสมอนะครับปกติระยองเนี่ยถ้าเอายอดรวมนะฮะต้องบอกว่าเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทยเราเลยนะครับทีนี้มาดูที่อันดับถัดมาอยู่ที่อันดับ6นะฮะอันดับ6ก็คือนครราชสีมา นครราชสีมามี GDP มากถึง 3.53 แสนล้านบาทนะฮะโอ้โหโคราชบ้านเรานะฮะโคราชนี่ก็เป็นเมืองอีกเมืองหนึ่งนะครับที่มีแทบทุกอย่างเลยนะครับการศึกษาก็ดีนะฮะการค้าการขายธุรกิจห้างร้านนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงงานเนี่ยโอ้โหโคราชนะครับถือว่าเป็นเมืองที่ใหญ่แบบมากๆทีนี้มาดูที่อันดับถัดมาอยู่ที่อันดับ5นะครับก็คือเชียงใหม่เชียงใหม่ GDP ไปนู่นเลยนะฮะ 3.87 แสนล้านบาทนะฮะโอ้โหเชียงใหม่นี่ถือว่าเป็นเมืองใหญ่มากๆเป็นเมืองสำคัญที่สุดเมืองหนึ่งของภาคเหนือเลยนะฮะเรียกได้ว่าเป็นจุดศูนย์กลางของการค้าขายของธุรกิจห้างร้านเลยนะครับ GDP ก็เลยพุ่งกระฉูดอย่างที่เห็นนี้นะครับทีนี้มาดูที่อันดับถัดมาอยู่ที่ภูเก็ต ภูเก็ตมี GDP มากถึงนะฮะ 4.18 แสนล้านนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับ4แสนล้านไปเลยนะครับสำหรับภูเก็ต ภูเก็ตเนี่ยถือว่าเป็นเอาจริงๆนะฮะถ้านับดูจังหวัดก็ถือว่าจังหวัดไม่ค่อยใหญ่สักเท่าไหร่นะครับถ้านับดูจากพื้นที่นะฮะแต่ว่าที่ไหนได้นะครับโอ้โห GDP นี่พุ่งกระฉูดเลยนะฮะเพราะว่าทางด้านของภูเก็ตนะถือว่าเป็นจุดศูนย์กลางนะครับของการท่องเที่ยวนะครับเรามีฝรั่งมังค่ามีต่างชาติมาเยอะจริงๆสำหรับภูเก็ตนะครับทำ GDP พุ่งกระฉูดไปจน4แสนล้านอย่างที่เห็นนี้นะครับทีนี้มาดูที่อันดับถัดมานะครับอยู่ที่อันดับ3อันดับ3ก็คือชลบุรีชลบุรีมี GDP อยู่ที่ 4.87 แสนล้านนะฮะโอ้โหโหดขั้นสุดเลยนะฮะสำหรับชลบุรีนะครับชลบุรีอย่างที่ทราบกันนะครับถือว่าเป็นเมืองสำคัญเมืองหนึ่งเลยนะครับของประเทศไทยเรานะฮะมีทุกอย่างอยู่ในนี้ไม่ว่าจะเป็นการค้าการขายธุรกิจห้างร้านมีโรงแรมเต็มไปหมดเลยนะครับการท่องเที่ยวถือว่าสำคัญมากโรงงานเนี่ยเยอะจริงๆชลบุรีก็เลยทำ GDP ได้พุ่งกระฉูดได้ขนาดนี้นะครับถือว่าสุดยอดจริงๆสำหรับชลบุรีนะฮะทีนี้มาถึงที่อันดับ2นะครับอันดับ2ไม่น่าเชื่อจริงๆนะครับก็คือสมุทรปราการมี GDP มากถึงนะครับ 5.57 แสนล้านบาทนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับโอ้โห GDP ของสมุทรปราการนี่กระฉูดขั้นสุดจริงๆนะฮะสมุทรปราการนี้ต้องบอกว่าจริงๆแล้วนะฮะอาจจะเป็นจังหวัดที่มีพื้นที่ไม่เยอะสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่า GDP เนี่ยโอ้โหเยอะจริงๆเลยนะครับทีนี้มาถึงที่อันดับหนึ่งนะครับเป็นใครไปไม่ได้นะครับนอกจากกรุงเทพมหานครกรุงเทพมหานครนะฮะเป็นเมืองหลวงของประเทศไทยเรานี่แหละครับจริงๆแล้วไม่ได้จัดเป็นจังหวัดนะครับแต่ว่าในกลุ่มนี้เขาจัดมาให้อย่างนี้นะครับก็ต้องบอกว่า GDP นี่พุ่งกระฉูดเลยนะฮะ GDP มีมากถึงนะฮะ 1.87 ล้านล้านบาทนะฮะเพื่อนๆสมาชิกครับล้าน2ตัวนะฮะคนอื่นเขาระดับแสนล้านนะครับแต่พูดถึงกรุงเทพเนี่ยโอ้โหล้าน2ตัวก็อย่างนั้นนะครับก็แน่นอนนะครับว่าเป็นเมืองหลวงของประเทศไทยเรานะครับความเจริญรุ่งเรืองก็โชติช่วงชัชวาลอย่างที่เห็นนี่แหละครับกรุงเทพมีหมดทุกอย่างแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจห้างร้านเป็นหัวใจของการค้าขายในประเทศอยู่แล้วนะครับมีทางด้านของโรงงานมีการคมนาคมขนส่งที่ดีนะครับมีการท่องเที่ยวที่ดีก็เป็นตัวเลขอย่างที่เห็นนี่แหละครับนี่คือตัวเลขนะครับ GDP ของจังหวัดที่ร่ำรวยที่สุดในไทยนะครับสำหรับนี้ก็คือจังหวัดนะฮะที่มี GDP มากที่สุดในไทยนะครับต้องบอกว่าแต่ละจังหวัดเนี่ย GDP โหดขั้นสุดจริงๆนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนสมาชิกอย่างสูงครับสวัสดีครับ